ทีมงาน มึงเอาสุดๆจริงๆที่นี่ไม่ใช่ทะเลหัวหินไม่ใช่บางแสนแต่ที่นี่คือทะเลหาดทรายแก้ว
เนี่ยเดี่ยวไปไหนเนี่ยรัดแล้วยังไม่มาอีกสงสัยเมื่อคืนนี้เนี่ยนอนอยู่ที่
อ่ะ โอ้โห
แกนฟอร์จูน
เอ้าอาจารย์มา
แล้วก็เพลิน
โอ้โหอาจารย์ มารอตรงนี้เอง
อ้าวมาแล้วเดี่ยวสวัสดีครับ
แดดแรงมากโอ้ยนี่อาจารย์พาไหนเนี่ย
โอ้เด็ด นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตเราต้องมารับพลังของ วิตามินดี
โอ้ยถอดวิตามินดีขออากาศหายใจไม่ออกขออนุญาตอาจารย์ผมถอดโอ้ย
ที่นี่เลย <laughs> สบายสบายเที่ยวแบบ
นี่พานครศรีธรรมราชนี่
new new normal
อาจารย์พาผมมา ศาลหลักเมืองก่อนเลย
ต้องมาศาลหลักเมืองเพราะว่าศาลหลักเมืองที่นี่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็สร้างตามแบบลักษณะของศรีวิชัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช
อ๋อ ครับ โอ้
สองพันห้าร้อยสามสิบ เห็นว่าเสาหลักเมืองนี้เนี่ยงดงามมากสูงประมาณ สองเมตรเก้าสิบสี่ เซน
โหเกือบสามเมตร
ที่สำคัญที่สุดด้านบนเป็นลักษณะขององค์จันทรภานุหรือว่าองค์จตุคามรามเทพนั่นเอง อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ครบถ้วนเลยนะครับอาจารย์
ครบหมดเลยถือว่าเป็นจุดรับพลังดีๆที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจุดหนึ่งเลยครับ
โอ้โห ครับ ไอ้จ้า จากนี้เราไม่ใช่จบแค่นี้อาจารย์นี่ผมนั่งบินมาตั้งไกล
อ่านี่ อ้าวแอร์เอเชียเขาบินคุ้มคุณภาพครบล่อนลงมาปั๊บขับซิปมาถึงเท้า
โอ้โห อ้าว อ่า อ่า
จตุโลกบาลแล้วก็เท้าจตุคามรามเทพและศาลหลักเมืองทั้งทีเดี๋ยวจะพาไปที่พระบรมธาตุพระธาตุนคร
อ่า อ่า โอ้โหอาจารย์
ทำไมทำไม
พามาถึงเจ้าหน้าที่ ขออนุญาตครับอาจารย์
<laughs> เลี้ยงเลี้ยงดูอาจารย์นี่เลี้ยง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 แบบว่าเย็นเย็นเหมือนโอเลี้ยงเหมือนจับเลี้ยง <laughs> นี่เป็นเพราะว่าใจร้อนไงใจร้อนใจร้อนอยากจะไปไหว้เร็วๆอยากจะทำอะไรเร็วๆเวลาว่าเราต้องเลี่ยงเลี้ยงเพราะถึงแม้จะแดดจัดๆก็ดีอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหม
ผมขอใส่แว่นนะครับ โอ้โห อือหือ อ่า ต้องเลี้ยงเลี้ยงอาจารย์ อ๋อ อ่า ครับ
ถ่ายรูปสวยเซลฟี่ดีหน้าตาสดใส
ไอ้จ้า
อ่า
อ๋อเหมือนอาจารย์เนี่ยนะ
ถูกไหมจะไปเที่ยวเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเชงซิมเชงซิมสบายใจอยู่ที่อยู่ที่ใจ
อ่า
เอ อตรงนี้นี่ถึงแล้วนะอีกหนึ่งจุดที่เด่นมากแล้วต้องมาก็คือพระบรมธาตุที่ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พศแปดร้อยห้าสิบสี่
โอ
คิด้ดูกี่ปีมาแล้ว
ย ก็ใกล้เคียงกับที่ผมยังไม่เกิดนะอาจารย์
คือตายไปแล้วหลายรอบแล้วยังเกิดแล้วเกิดอีกฮะ
โอเค โอเคครับเห็นบอกว่าที่ผมอยากจะมาถึงนครศรีนั่นคือองค์ท้าวจตุคาม
โอ้โห
ก็อยู่ในนี้อาจารย์
เดี๋ยวพาไปเขาเรียกว่า วิหารพิเนศกรมหรือวิหารพระทรงม้า
เข้ามาข้างในอาจารย์
ใช่นี่แหละที่เขาเรียกว่าวิหารพิเนศกรมหรือว่าพระทรงม้าก็คือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงม้ากันทกะนะ
ครับ อ๋อ โอ
ออกมาเสร็จแล้วพญามารนี่ก็มาเป่านกหวีดเลยเจ้าชายสิทธัตถะบอกว่าไม่หยุดไม่มีอะไรหยุดเราได้เราจะออกไปถือบวชแล้วก็เป็น
้
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอ้คือนี่เลย
โอ้นี่ไงที่มาของรูปปั้นองค์นี้เลย
ที่มาของการเรียกว่าวิหารพระทรงม้ามาจากตรงนี้นี่เองเราจะเห็นสองสองข้างซ้ายขวาเลย
อ่า ครับอาจารย์ ครับ
ก็คือท้าววิรุฬหกกับท้าววิรุฬปักและด้านบนเนี่ยก็คือองค์จตุคามรามเทพ
ครับ
นะครับซึ่งถ้าพูดไปแล้วก็คือเป็นลักษณะขององค์พระวิษณุปรมนาถหรือองค์พระนารายณ์นะครับคือตามแบบของศรีลังกาเพราะฉะนั้นศิลปะต่างๆแม้แต่พระบรมธาตุเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะรูปทรงในแบบของศรีลังกานี่องค์นี้คือท้าวจตุคามรามเทพที่ปกปักรักษาองค์พระบรมธาตุอยู่ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าครอบครัวและกัลยาณมิตรทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนา
อาจารย์
อ่า
ไหนบอกจะพาผมมาไหว้ไข่อาจารย์
อ้าวก่อนไหว้ไข่เนี่ยพ่อท่านแว่นนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเนี่ยบอกไว้ว่าจะต้องขึ้นมาด้านบน
อ๋อเรามาด้านบนชั้นสองก่อนอุ้ยเป็นรูปครับ
ที่พระอุโบสถก่อน แล้วใครอยากจะมาชมเนี่ยหลวงพ่อเพชรก็คือองค์นี้เป็นคล้ายๆกับพระพุทธ
นะฮะอ่า จะได้เห็นเห็นครับอ่า
สิหิงหรือว่าพระสิงห์นั่นเองก็จะมีสามองค์อยู่ที่เชียงใหม่องค์หนึ่งกรุงเทพมหานครองค์หนึ่งแล้วก็ที่นครศรีธรรมราชอันนี้ก็เห็นความซนของไข่ตอนที่มาเป็นศิษย์วัดใครชาวบ้านควายหายกระบือหาย
อ่ามีพระมี อ่า ไอ้ไข่ช่วยหมด
ก็ ไข่ก็จะไปช่วยตามควายตามวัวมาให้ชาวบ้านก็จะมาม้วนหน้าม้วนหลังบางทีก็จ้างเด็กๆมาม้วนหน้าม้วนหลังเออ
เป็นการแก้เคล็ด
เป็นการแก้บน
อ๋อแก้บนให้ไข่สมัยนั้น
ให้ไข่ให้ไข่มีความสุขอ่า
โอ้โห
มหาเศรษฐี
ครบเลยข้างหลังเรานี่ใช่ไหมอาจารย์
ครบเลยมาถึง
ที่อาจารย์เล่าข้างบนทั้งหมด
ถูกก็จะไหว้พ่อท่านเจ้าวัดเป็นพระพุทธรูปที่เป็นพุทธศิลป์ท้องถิ่น
ครับ
เราก็สวดอรหังสัมมานโมตัสสะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ทวดเที่ยง
อ๋อ
ทวดเที่ยงหรือผู้ใหญ่เที่ยงใช่
โอ้นี่ทั่วเที่ยงเลยที่เป็นผู้สร้าง ที่ไอ้ไข่นี่แหละ
ที่เป็นผู้แกะสลักพอไหว้ทวด้เที่ยงเสร็จแล้วก็ไปขอพรไข่จริงๆแล้วเนี่ยพ่อท่านแว่นเนี่ยท่านได้เคยเมตตาบอกไว้ว่าการมาขอพร
ครับโอ
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยก็คือไข่เนี่ยเขาเป็นเด็กวัด
อืม
เขาก็กตัญญูรู้คุณวัด เขาอ่ะก็อยากให้วัดเจริญชาวบ้านมีกินมีใช้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญดูแลพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนมาขอเนี่ยไม่น่ารัก
อืม
ไม่ได้ก็ต้องเป็นคนที่ดูแลพุทธศาสนาคือเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ ครับ อ่า
แล้วก็เป็นคนดีตามวาสนาบารมีใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งใครจะมีโชคใครจะได้มรดกใครจะได้งานก็แล้วแต่ที่เรามีวาสนาบารมีตามที่เราขอไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะไม่ว่าจะไปที่ไหนเราอยากจะมีดวงที่ดีเราอยากจะมีชีวิตที่ดีง่ายนิดเดียวครับเดียว
อืม ทำไงครับอาจารย์
คิดดีพูดดีทำดีแต่ที่สำคัญที่สุดมีกัลยาณมิตรที่ดีชีวิตดีดวงดี
โอ้โห
แน่นอน มาแล้วเนี่ยนะเราจะต้องมาที่นี่เอาของที่เราอยากจะไหว้แก้บนบ้างหรืออาจจะมาถวายเองบ้างก็เอามานี่
โอ้ เฮ้ยนี่ไก่จริงหรือว่าไก่ที่บ้านไหนอาจารย์
นี่ไก่ไก่จริง ก็บางทีเขาก็เอามาถวายก็มาปล่อยไว้อ่าเพราะว่าเด็กทางใต้เนี่ยเขาก็ชอบเรื่องของไก่กับไก่ชนอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของเล่น
อ๋อ อ๋อ โหนี่ครับ ครับ
ของเล่นต่างๆรวมไปถึงสมัยก่อนเนี่ยตอนช่วงที่ไข่อยู่เนี่ยเขาจะมีพวกทหารมาตั้งค่ายใกล้ๆวัด
อืม อ๋อ ครับ
ไข่ก็จะไปเล่นกับทหารเขาก็เลยนึกว่าไข่อยากเป็นทหารก็จะต้องมีชุดทหารมีน้ำหวานโอ้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อ นี่อ้าวมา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 เอา เอาอาจารย์นี่เลยที่ผมมาแล้วอยากจะถามมาก
เยอะไหม เออ
ไก่ก็ว่าแล้วของเล่นก็ว่าแล้วประทัดเนี่ยอาจารย์
เอาประทัดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นทั้งประเพณีไทยประเพณีจีน
เออ ครับ
เวลาเราแก้บนเนี่ยเราก็จุดประทัดเฮงเฮงปังปังเขาเรียกว่าปังปุริเย่
โอเค
คือหมายถึงว่าจุดแล้วให้เจ้าได้ยินให้สวรรค์ได้ยิน
อ่า อ๋อ
ก็คือเสียงดังๆประทัดแล้วชื่อประทัดเนี่ยภาษาจีนเนี่ยมีความเป็นมงคล
อ่า
แล้วก็ในไทยเนี่ยก็มีความหมายเพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่าให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็ให้
ครับ โอ้
เทวาเทวาก็คือเทวดาบนฟ้าได้ยินด้วยเนี่ยอันนี้หมื่นนัดบางคนนี่เป็นแสนนัดล้านนัดก็มี
ครับ เอง อันนี้หมื่นนัด บางคน เขาเรียกว่าบนไว้เนี่ยมาแก้เป็นล้านเดี๋ยวผมถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมมาแก้แล้วอาจารย์
มา อ่าได้แก้บนแก้ล่างด้วยไหม
แก้บน เอาไม่เอาแก้บนด้วยการจุดประทัด
แก้แต่บนเออ
กี่นัดดีอาจารย์
อ้าวก็
ห้าหมื่นนัดเลยดังๆอ้าว
โอ้โห ห้ามนัดน้อยไปล้านหนึ่ง
จริงเหรออาจารย์
จริง
มันเป็นกล่องเท่าไหร่ครับอาจารย์
กล่องไม่กี่ตังค์
โอเค โอเคโอเครางวัลที่หนึ่งนะ
ล้านหนึ่งต้องล้านหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งล้านนัด
อ่าเดี๋ยวผมบอกท่านผู้ชมเลย ล้านนัดนะ
ล้านนัดหมื่นสองเอง
อ่าโอเค
สบายเปล่า
ได้ครับสบายครับอาจารย์
ได้ไหมสบายนะ
อ่าได้แล้วเฮงๆเลยนะอาจารย์โหวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับที่พาเรามาเที่ยวนครศรีธรรมราช
เอ อ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็อย่าลืมเลยคือคิดดีพูดดีทำดีมีเพื่อนดีๆ
ครับ อ่า เออจริงครับ
อันนี้สำคัญที่สุดการกระทำที่ดี
อืม
ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดีก็มารับพลังบวกดีๆด้วยกันอ่ามากระจายรายได้มารับพลังบวกดีๆมาเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจด้วยครับ
อ่าเรามาทั้งหมดดีๆด้วยกันนะครับ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะมาเขาเรียกว่ามาขอ แล้วก็ถ้าได้ก็มาแก้ชงกันด้วยที่เจดีย์วัดไอ้ไข่วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผมยังไงนะครับฝากติดตามเที่ยวหาเรื่องว่ารอบหน้าผมกับอาจารย์จะไปที่ไหนกันต่อหรือว่าอาจารย์จะพาไปเสริมบารมีที่ไหนกันอีก
ได้ครับ ได้ครับขอบพระคุณครับ ได้ครับ อ่าแล้วก็อยากหาเรื่องกับพวกเรากันที่ไหน
โอเค
ให้ส่งมาเล
เออส่งมาเลยว่าอยากไปไหนอยากให้อาจารย์พาไปไหน
ยว่านะ อยากหาเรื่องยังไงอะไรส่งมา
เดี๋ยวผมอาจารย์คฑาจะพาไป
เดี๋ยวเราสองคนจะพาไป
แต่วันนี้ผมลั่นไปแล้ว
ครับ
ขออนุญาตต้องซื้อประทัดก่อนอาจารย์จะได้ปังก่อน
เอาไปซื้อเลยอ่าปังปุริเย่ด้วย
ปังก่อน ทีมงานลุยจุดประทัดครับผม อันนี้คือเลอะทั้งตัวใช่ไหม <laughs> ทุ่มเทฮะทุ่มเทไอ้ธรรมดามินี้มันใหญ่ขนาดไหน
มองไม่เห็น